ปิดเกมเข้ามาใน Sims in Bloom วันนี้นะคะ บัวจันได้รับ Mastery Perk ค่ะ ซึ่งถ้าเรารับอันเนี้ยบัวจันจะสามารถ teleport ไปไหนต่อไหนได้ขอรับไว้ก็แล้วกันนะ ก่อนนอนคืนนี้ไม่ได้เห็นน้องบัวกวนแจมแอปเปิลมานานมากแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยให้กวนสักนิดหน่อยเผื่อว่าจะเอาไปเติมสต็อกในธุรกิจขนาดเล็กของเรา มีผีโทรมาเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆในวัยเด็ก เราจะเลือก Green Thumb as a kid จะมีผลให้ตอนโตเนี่ยทักษะการทำสวนจะพุ่งแบบติดจรวดเลย ดูไม่โกงแล้วก็เหมาะกับบัวจันดีค่ะ แต่ยังง่วงไม่ได้กวนแจมให้เสร็จก่อนนะ ตัดภาพขึ้นมาดูลูกชายเราหน่อยค่ะ เจ้าคุณกำลังเล่นกับมะแมวกันเองเลยอะทุกคนแมววิ่งเล่นอยู่ในห้องคุณ เอาจริง ๆ คุณเนี่ยก็ตรงตามบทของรุ่นที่ 2 เลยนะ ที่เขาจะมีความสุขอยู่ในสวนหลังบ้านของแม่ แล้วก็จะรักสัตว์มากๆเลยโดยเฉพาะแมว ตี 2แล้วนะลูกลงไปนอนที่เตียงเถอะนั่นแหละลูกลงไปนะ บัวจันฝันร้ายค่ะ ฝันว่าต้องเข้าห้องสอบ แต่ว่าไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ และสภาพแม่คือแย่มากค่ะ เพราะว่าเขากลัวการตุยนะคะ เขาได้เข้าใกล้แบบเพื่อนๆเขาที่ตุยเย่ไปในวันนั้น แม่เก็บจานทำความสะอาดบ้านค่ะ คุณพ่อจุงจ๋าช่วยมาเก็บสวนหน่อยสิจ๊ะวันนี้เราจะส่งบัวจันไปทำงานที่ทำงานนะคะ ต้องเอา performance ขึ้นมานิดนึง และเช้าวันจันทร์วันนี้เป็นวันเกิดของน้องคูณด้วย บัวจันไปทำงานแล้วเราจะให้เขา analyze plant anatomy นะคะ จะได้เพิ่ม skill logic ไปในตัว ตัดภาพมาที่พี่จุงค่ะ พี่จุงมาทำเค้กเตรียมไว้เลย เดี๋ยวเย็นเนี้ยได้ happy birthday กันอีกแล้ว เอ๊ะแล้วจิงเจอร์ติด bug เหรอลูก หนูเป็นอะไรลูกอ่ะเดี๋ยว reset object debug ให้นะ ปักเทียนลงไปในเค้กเลยค่ะคุณพ่อ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเค้กนี้แช่ตู้เย็นไว้ รอคุณแม่กลับมาแล้วจัดงานวันเกิดให้น้องกัน อุ๊ย ลูก ลูกเตะพ่อทำไม <laughs> อีพ่อลูกมันเตะไม่ได้เลยนะ เราต้องมาอบรมน้องนะคะ เอาแบบ calm ก่อน กอดเขาค่ะ แล้วขอว่าอย่าทำตัวร้ายๆแบบนี้ อุ๊ยทำไมน้องคุณดูไม่ยอมอ่ะ ทุกคนดูดิ น้องเขาต่อต้านพ่อเหรออุ๊ย เตะพ่ออีกแล้ว เดี๋ยวนะลูก ลูกทำแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าเราสอนแบบดีๆ แล้วน้องไม่ฟังเนี่ยนะ เราก็ต้อง firm ขึ้นค่ะ แล้วก็ไปอธิบายให้น้องว่าพ่อผิดหวังมากเลยนะ ที่หนูทำตัวแบบนี้ อย่าว่างานงี้นะ พ่อจุงเขาเอาอยู่จริงๆอะลูกสองคนเขาเลี้ยงไหวอยู่คนเดียวเลย เข้ามาดู skill เจ้าคุณค่ะ นี่คือน้องได้ communicate 5 imagination 5 movement 5 potty 5 แต่ thinking เนี่ย 3 หรือว่าเราไม่ได้วางของไว้ให้น้องเล่นคะ คือเราก็ไม่ได้ control น้องอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าบ้านมันวุ่นมาก จริง ๆ ด้วยค่ะ เราไม่มีบล็อกไม้ให้น้องเล่น ตอนนี้แม่กลับมาแล้ว ยังกลับมาพร้อมอารมณ์ terrify อยู่เลยอะค่ะ แต่วันนี้เป็นวันเกิดของน้องคุณนะ ลูกชายคนแรกของเราเลยแม่ช่วยจัดงานวันเกิดที แต่จัดแบบ birthday party ก็ทำบ่อยแล้ว เรามาจัดอันนี้กันดีกว่าค่ะ Incognito Costume Party host จะเป็นบัวจันทร์กับพี่จุง ส่วน guest ก็จะเป็นซิมจากทางบ้าน ต่อให้ไม่ชอบหน้าก็จะชวน สถานที่จัดขอจัดที่บ้านของเราเหมือนเดิมเลยนะคะ บัวจันทร์เปลี่ยนชุดเป็นตัวตลกค่ะ แล้วพี่จุงล่ะจะเปลี่ยนชุดเป็นตัวอะไรอ่ะพี่จุงยังคุยเล่นกับลูกอยู่ พี่จุงเออแต่งตัวเป็น maid เหรอคะพี่ แขกๆเริ่มมากันแล้วจ้ะแต่ง costume กันมาทุกคนเลยมันสนุกตรงนี้นี่แหละ แม่เชิญแขกเข้าบ้านหน่อยสิมายืนคุยกันอยู่ตรงนี้เนี่ย และถ้าทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว มา birthday ให้น้องคูณกันเร็ว Happy birthday to you จะโตเป็นวัยเด็กแล้วนะลูกนะ เอ๊ะน้องก็เป็นเด็กอยู่แล้ว หมายถึงว่าจะโตมาเป็นวัยชายแล้วนะลูก นิสัยแรกที่เราอยากจะมอบให้กับรุ่นที่ 2 นะคะ ก็คือ cat lover เลยค่ะ เพราะว่าน้องโตมากับแมวจริงๆนะ ส่วน aspiration ของน้องเนี่ยเราอยากจะให้เป็น multi skill ค่ะ และอาจจะเลือกเป็น mind and body ให้น้อง เข้ามาแต่งตัวให้น้องคูณนะคะ โดยที่หน้าเนี่ยเราจะไม่เปลี่ยนอะไรน้องเลยนะ ส่วนผมเราก็อยากจะทำให้มันเป็นลอนๆเหมือนตอนเด็กๆ แค่ยาวขึ้นมาก็เท่านั้นเลย ส่วนห้องนอนด้านบนเนี่ยเราจะย้ายน้องคูณเขามานอนเตียงนี้เลยนะคะ เพราะเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวอ่ะเจ้าสโหนก็จะโตแล้วค่ะ จะได้ไม่ต้องปรับเปลี่ยนห้องอะไรมากเนาะ เป้าหมายหลักของการจัดปาร์ตี้เนี่ยต้องคุยเกี่ยวกับการแต่ง costume ของแขกค่ะ แต่ว่าเราหาคำสั่งไม่เจอเลยเว้ยทุกคน คือเราพยายามหาใน small talk หรือว่ากดให้มันขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย มันก็ไม่มีเลยเว้ย ก็เลยได้แต่คุยธรรมดาไป ดูเหมือนว่าแม่สาวผมแดงพริก10เม็ดเนี่ยเขาจะสนใจกับคุณผู้ชายคนนี้นะคะ ชาดำเย็นนะคะ คุยกันเลยคุยกันเลย เออให้พี่จุงช่วยชักจูงเลยค่ะเผื่อเราจะได้อีกสักคู่นึงเนาะ ปาร์ตี้หมดไปโดยที่ไม่ได้รางวัลอะไรเลย เซ็งมากแล้วเดี๋ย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 วคุณเป็นอะไรลูก โอ้ยเจอ monster ใต้เตียงแน่เลยใช่ไหมอะเพื่อกันปัญหาสัตว์ประหลาดใต้เตียงนะคะ ให้เรามาเลือกซื้อโคมไฟคูลาล่า แต่ก็อยากจะได้ให้สถานที่มันสวยงามด้วย ก็จะย่อลงแบบนี้เหมือนเครื่องไล่ยุง เอามาติดให้ลูกๆทั้งสองห้องเลยนะจ๊ะ และดูสิ น้องคูณเขารักแมวขนาดไหนเขามาเล่นกับมาแมวเองเลยอะอุ๊ย ลืมหาคู่ให้จริงเจ้อ <laughs> ตายและลืมไปเลยเช้าวันอังคารบัวจันตื่นมาแล้วก็คือต้นวัวตุยเย่อีกแล้ว แต่ก็มีต้นที่โตขึ้นมานะ แต่เราไม่สามารถปลูกต้นวัวในกระถางได้และข้างนอกก็ปลูกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอากาศเย็นเกินไป ขอมาตั้งชื่อต้นวัวก่อนนะ ตัวแรกชื่อเขมือบต่อด้วยบัวขาว บัวลอยตามมาติดๆและปิดจบด้วยบัวหิมะ แปลว่าเราต้องเลี้ยงต้นวัวพวกเนี้ยให้ดิบให้ดีเลยนะ ตุยเย่ไม่ได้แล้วนะ น้องคูณเอาการบ้านมานั่งทำนะ ส่วนบัวจันช่วยสอนการบ้านลูกหน่อยได้ไหมคะ นี่ก็เช้าแล้วเดี๋ยวลูกจะไปโรงเรียนแล้วเนี่ยเดี๋ยวทำไม่ทันนะ พี่จุงแกตื่นมาเข้าครัวเลยจ้ะ เตรียมแป้งไว้ เพราะว่าวันนี้ต้องทำเค้กอีกแล้ว วันนี้เป็นวันเกิดเจ้าสโหนแล้วนะ เออ แล้วสโหนมี milestone อะไรแล้วบ้างอะลูก ไม่แย่นะ น้องโหนเลี้ยงตัวเองก็คือได้ milestone เยอะอยู่นะ เราสังเกตหลายทีละ ถ้าให้ซิมเนี่ยขึ้นมาบนสะพานตรงเนี้ยซิมเขาจะเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำทันทีค่ะ อันนี้หมี่มีไม่เข้าใจระบบเหมือนกันนะ เพราะว่าอันเนี้ยคือเป็นพื้น foundation ที่เรายกขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันไม่โดนน้ำอยู่แล้ว แล้วทำไมเขาถึงเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำก็ไม่รู้ คือหน้าหนาวกับชุดว่ายน้ำอะไม่ได้เลยเว้ย งั้นเราจะเติม chess table ไปตรงนี้ บัวจันจะได้เพิ่ม skill logic ให้ตัวเองได้ด้วยนะจ๊ะท่ามกลางธรรมชาติ ฮะ เรายังไม่ได้จ่ายบิลเหรอ พี่จุงมาจ่ายบิลก่อนเลยอย่าเพิ่งไปอาบน้ำบิล 9,183 แพงมาก เงินฉันหดฉันหายเลย ส่วนบัวจันวันนี้เราก็จะให้เขาทำงานที่บ้านนะคะ เพราะว่าเรามีต้นวัวแล้ว และพอเรามีต้นวัว work from home assignment ให้เรามา fertilize a plant ค่ะเหลือจะเชื่อ ถ้าได้อยู่บ้านก็อยากจะเปิดธุรกิจไปเลย ล่าสุดน้องโหน ลุกขึ้นนั่งได้เองด้วยตัวเองฉันไม่ได้เลี้ยงอะไรกันเลยนะ เราจะเอาแจมที่น้องบัวเนี่ยเขากวนนะคะ เอามาตั้งขายไว้ และเราลองเอา dragon fruit เนี่ยเป็นลูกแบบนี้เลยค่ะ เอามาตั้งขายไปด้วยเลย ส่วนบัวจันมา fertilize หน่อยจากของในกระเป๋าเรามีเยอะมาก เอาเลมอนมาใส่ปุ๋ยได้เลย work from home ก็เป็นอันเสร็จง่ายจัดๆเป็นไง ตรงตามกฎรุ่นปะนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกขึ้นเอง และต้นไม้ใหญ่ที่ว่านั้นก็คือต้นวัว นั่งสมาธิแล้วเราก็อยากจะให้บัวจันน่ะเขา warp มาค่ะ warp ไปเล่น chess ต่อได้ไหมไหนใช้ Mastery Perk ให้คนดูหน่อยนี่ warp ฟึ่มมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วมาเพิ่ม skill logic หน่อยสิเพราะว่าหน้าที่การงานเราต้องใช้นะ คุณกลับมาบ้านแล้วไม่สนุกเลยเหรอลูกมาเล่นที่สวนหลังบ้านมาเนี่ยมีอะไรให้หนูเล่นเต็มเลย เราว่าเราก็พอมีฐานะในระดับหนึ่งแล้วนะ และบ้านเราก็คือรกเลอะเทอะไม่ไหวจะเคลียร์จริง ๆ ค่ะMHEEMEE ไม่ค่อยทำสิ่งนี้เท่าไหร่นะในการเล่น gameplay แต่ด้วยบ้านมันใหญ่อะเราจะจ้าง service แล้วเราจะทำเป็น schedule mate ไปเลย เราจะได้เอาเวลาอื่นเนี่ยไปพัฒนาทักษะให้บัวจันทร์แล้วก็ไปหาไลฟ์สไตล์ outdoorsy ให้เขาต่อ วันนี้ขอไม่ได้จัดงานวันเกิดแบบเป็นพิธีรีตรองอะไรนะคะ จัดกันแค่ในครอบครัวของเราก็พอ น้องโหนโตมาได้แล้วลูกโตมาเป็นวัย toddler ยังป่วนอยู่ดี สุ่ม trait ให้น้องเลยน้องจะเป็นเด็ก clingy เข้ามาแต่งตัวให้น้องสโหนนะคะ เด็กผมสั้นของบ้านเราลูกคนเล็กอะน่ารักมากๆแป๊บนึงนะคะ กลับมาใน gameplay เหมือนว่าพี่จุงกับน้องสโหนเนี่ยเขาจัด strict กันก็ให้เขา strict ไป แต่ทำไมบิลยังไม่ได้จ่ายอะเมื่อกี้จ่ายไปแล้วนี่ แล้วทำไมเวลามันกลับมาเป็นเช้า9 โมงเช้าอะเฮ้ย เกมย้อนเวลา เข้าโหมด cast ออกมาเกมย้อนเวลาได้เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ฉันงงมากเลย ขอส่งบัวจันไปทำงานที่ทำงานแล้วกันนะคะ นี่มันอะไรกัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แล้ว cow plant ก็คือยังไม่ได้ไปปลูกใหม่ แล้วสวนก็ยังไม่ได้ทำเฮ้ย มันย้อนเวลาได้ไงก่อน ตัดภาพไปอีกที พี่จุงแกไปกินเค้กต้นวัวแล้วอะคือลูกเราเพิ่งกลับบ้าน เราก็เลยแบบเออให้ลูกไปนั่งทำการบ้านอาบน้ำคือแบบละสายตาไปได้เลยผู้ชายคนนี้เอะอะจะกินเค้กต้นวัวอย่างเดียวเลยอะหรือว่าจริง ๆ แล้วพี่จุงเขาจะช่วยเราหาเงินให้บ้านต่อไปค่ะ โดยการที่เอานมจากต้นวัวที่เป็นของพี่จุงเนี่ยเอามาขาย เอ๊ะ แป๊บนึงนะทุกคน อย่างนี้ แปลว่าแจมที่บัวจันกวนไว้ ก็ยังไม่ได้ขายอดีตจริงด้วย เพราะว่าเกมมันย้อนเวลาของมันเองอะเอาของอะไรต่างๆ มาตั้งขายไว้เนาะทุกคนดูง่วงอะ2 ทุ่มจะ3 ทุ่มแล้ว แต่แสงเมืองนี้ก็คือยังมีแสงเรืองรองอยู่เลยอะทุกคน และจะบอกว่ามันเป็น map ที่แบบแสงสวยมากอะคือทุกครั้งที่เราเล่นหรือว่าทุกครั้งที่เราเห็นแสงอะไรแบบเนี้ย มันสวยมันสวยจริงๆ ใครตื่นมากินเค้กตอนดึกครับ น้องคุณ แล้วตื่นมานั่งกินข้างๆเจ้ามาแอวว่าน้องปวดท้องเหรอลูก น้องไม่สบายหรือเปล่า ให้เขามานั่งเล่น chess หลังบ้านนะคะ เพราะว่าหมี่มีต้องการ mental skill level 3 ค่ะ จะได้ทำ aspiration ไปให้น้องด้วยในตัว ส่วน formative moments ที่เราจะรับให้น้องคุณนะ เราจะเลือกเป็นตัวนี้ค่ะ be a good student โดยเกรดเฉลี่ยของน้องเนี่ย ถ้าได้ A จะปังมาก แล้วก็จะต้องทำการบ้านให้ครบ 3 ครั้งค่ะ ยังไงก็ทำได้ กดไปที่แมวนะ มีทำ formative moment ด้วยค่ะ จะเป็นหัวข้อ be an entertainer น้องต้องการให้มีคนมาดูน้องเล่นดนตรีค่ะ และก็ต้องการซิมทั้ง 3 ตัวนะคะ มาฟังเรื่องเล่าเด็กๆจากเขา ส่วนสโหนที่ตื่นมาหมี่มีให้อาหารกินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้สโหนกำลังเล่นบล็อก แต่เดี๋ยวนะ ตุ๊กตาตัวเนี้ยมันทำหน้าเศร้าได้ด้วยเหรอ คุณเดินมากอดเขาหน่อยสิลูก โอ้ทำไมเขาเศร้าอย่างนั้นน่ะ แล้วเล่นกับเขาจุ๊บเขาคุยกับเขา เอ้าปวดจีเหรอลูก เออ เราจะทำ ambrosia นี่นา แปลว่าต้องให้บัวจันศึกษาเรื่อง gourmet cooking skill แล้วค่ะ ยังไม่มี skill เลย คุณแล้วหนูทำการบ้านหรือยังอะลูกเหรอหนูทำการบ้านเรียบร้อยแล้วหนูมาวาดรูปเล่นตรงนี้ได้เลยนะ แป๊บนึงนะ เห็นปลายตาต้นวัวเราปล่อยเค้กออกมาแล้ว บัวแกรีบๆกินเลยนะ แล้วก็ warp มาตรงนี้เลยค่ะ โอ้เรา teleport ได้นี่หว่า เรามี skill wellness คือตอนนี้บัวจันเป็นเจ้าแม่แห่งการ teleport มีทั้ง mastery perk แล้วก็ skill wellness ค่ะ ที่จะทำให้เรา teleport ไปไหนตะไหนได้ เออ มาตรงนี้เลยจ้า ลูกๆ แม่มาดูแลแล้วนะ เดี๋ยวรีบให้อาหารน้องๆก่อนเลยก่อนที่พี่จุงเขาจะมาสังเวยชีวิตตัวเขาเอง วันนี้เราจะให้บัวจันทำงานที่บ้านนะคะ และหน้าที่การงานก็คือตัดตาต่อแต่งกิ่งก้าน บัวจันมาตัดกิ่งต้นนี้ลูก pomegranate นะจ๊ะ แล้วอยากจะเอาไปแปะไว้ที่ต้นเลมอนที่ยังไม่ถูกแปะไปด้วยเดซี่อะมีไหมเอามาแปะกันไว้แล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยให้เขาด้วยต้นเลมอนอีกทีหนึ่ง และตอนนี้น้องคุณเขาไปโรงเรียนแล้วนะ คืออยากจะหาคู่ให้กับแมวของเรามากตั้งแต่ episode ที่แล้ว และคราวนี้ลองมาลงที่บาร์อันนี้ค่ะ เพราะว่ามันมี Lot Trade Cat Hangout ขอแค่บัวจันมากับจิงเจอร์นะ จะได้คุมง่ายๆ ให้พ่อกับน้องสโหนเนี่ยเขาอยู่ที่บ้านไป โอ้โห และหิมะตกหนักมากแม่ สอดส่องสายตาเลยจ้ะ อันนี้ตกปลาได้ปะอะตกไม่ได้ไม่เป็นไร <laughs> ฤดูหนาวเนี่ยจะทำ skill ตกปลาให้บัวจันยังไงก่อนน่ะ ส่วนแมวแมวอยู่แถวนี้ไหมจ๊ะแมวแมว เจอแล้วแมวตัวแรกจะเป็นมิตรกับเราไหมนะชื่ออะไรอ่ะทูนเซสหรอ แต่เราอ่ะไม่รู้ว่าน้องเป็นเพศอะไรวะทุกคนคือเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ เราคิดว่าทูนเซสน่าจะเป็นตัวเมียแน่เลยอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีคำสั่งให้ไปผสมพันธุ์กันนะคะ แถวนี้ก็มีแมว ว้ายแมวส้มตัวนี้น่ารักจังเลยซิกกี้ เราลองมาทำความรู้จักกับเขาดูซิเอาแมวหายไปไหนแล้วอะแล้วเจ้าตัวนี้ชื่ออะไรคะ ชื่อมอนก้าหรอ อะไรลูก อะไรจิงเจอร์หนูฟ้องอะไรแม่ แม่หาคู่ให้หนูอยู่ลูก ใจเย็นๆลูกไม่แมวแมวกันขนาดนี้นะ ไอตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ยควีนคัพเค้กหรอควีนก็น่าจะเป็นตัวเมียปะไม่น่าใช่ปะแล้วถ้าสีส้มตรงเนี้ยลูก หนูชื่อซิกกี้ ซิกกี้อยู่นี่เอง หูกว่าจะเจอหาแล้วหาอีกอะเป็นเพื่อนกันหน่อย offer friendship ผูกมิตรกับน้องก่อนนะคะ เรา encourage จินเจอร์ให้ไปผสมพันธุ์กับซิกกี้ได้แล้วค่ะ ลองดูนะทุกคน จิงเจอร์ ลองไหมลูก เออ หนูจะได้มี baby ไง ลองไหม ดีไหมเออ ดีใช่ไหมลูกไปเลยลูกลุยลุยคือซิมเราอะอาการแย่มากแล้วค่ะ คิดว่าจะพากลับบ้านแล้วลากซิกกี้มาที่บ้านของเรา และเดี๋ยวเราลองให้เจ้าจิงเจอร์เนี่ยไปจับคู่กับเจ้าซิกกี้อีกสักทีสิบัวจันอย่าเพิ่งโกรธรู้ว่าเหนื่อยนะ ช่วยหน่อยเถอะอุ๊ย เหมือนว่าเจ้าซิกกี้จะไม่ชอบจิงเจอร์เลยอะเขาไม่อุ้ยเขาไม่ลงรอยกันหรอ หรือว่ายังไงจิงสโหนลูก ลงมาจากบ้านได้ไงก่อน พี่จุงเดินเล่นโทรศัพท์แบบนี้ไม่ดูลูกเลยเหรอลูกหิวมาก ลูกลงมาเอาของกินเอง เลี้ยงตัวเองได้จ้ะ อุ้ยบัวจันเศร้าเลยอะเพราะว่าแบบเชียร์ให้สัตว์ไปผสมพันธุ์กันแต่สัตว์ไม่ยอมไปจับคู่กันนะทุกคน ไม่เป็นไรนะจิงเจอผู้ชายไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไรนะลูกไอ้ซิกกี้เดี๋ยวแกโดนแกไม่ชอบลูกสาวฉันเหรอ บัวง่วงมากเลยใช่ปะบัวไปนอนเดี๋ยวนะ บัวทำงานเสร็จหรือยังแป๊บหนึ่งสโหนคุยกับแมวเองเหรอลูก <laughs> ทุกคนค่ะใจเย็นๆนะคะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างให้จับตาจ้องมาก ตัดภาพมาที่คุณจะไปเล่นต้นวัวนิสัยเดียวกับพ่อหนูเลยนะลูกนะ เล่นได้แต่อย่ากินเค้กก็พอนะน้องคุณสั่งให้ทำการบ้านนั่งทำต่อหน้าต้นวัวนี่ใครนี่พี่บัวหิมะหรือเปล่าอ่ะบัวหิมะสอนการบ้านน้องด้วยนะ ตัดภาพมาดูที่สโหนไม่มีความสนุกเลย เดินมาคุยกับจินเจอร์เองน่ารักอะให้เขา babble ไปอุ้ยค่าความสนุกเพิ่มด้วยค่ะนายคือแมลงเต่าทองหรือเปล่า หรือว่านายคือปีศาจตาเดียวนะอุ้ยน่ารักจังเลยสโหน อุ้ยน่ารักอะสัตว์กับเด็กก็มันน่ารักพี่จุงกำลังจะหนาวตุยพี่แล้วพี่ออกมาเฝ้าลูกเหรอพี่จุงเอ้าแต่พี่จุงก็ใส่ชุดกันหนาวอยู่นี่นะอ่ะเดี๋ยวนะ พี่จุงเดินเข้าบ้านไปก่อนวิ่งเข้าบ้านไปก่อนเลย เอ๊ ในบ้านล่ะ เราติดเครื่องทำอุณหภูมิแล้วนะทุกคนแล้วเราก็ปรับให้บ้านเราร้อนแล้วนะโอ้ยตกใจหมดเลยเห็นตัวฟ้ามากอดเมีย โอ้โห เด็กและแมวเล่นด้วยกันน่ะ มันแบบเป็นภาพที่แบบโคตรจะน่ารักเลยอะล่าสุดพี่ชายชวนน้องมาปั้นตุ๊กตาหิมะ น้องก็คือ <laughs> หยิบได้แต่กำกระติ๋วนึงอะอุ้ยตี 1แล้วลูกไม่ไปหลับไปนอนกันเหรอฮะแต่พี่ชายเขาก็ขาดโซเชียลนะคุยกันดีกว่าไปโหนหยุดเล่นก่อนโหนไม่ไปสร้างตุ๊กตาหิมะแล้วควรมาคุยกับโหนลูกเช้าวันพฤหัสกันแล้วนะ เราจะให้บัวจันเนี่ยมาทำกับข้าวต่อเลยค่ะ โดยจะทำเป็น gourmet meal คุณทำการบ้านหรือยังอะครับเมื่อวานกลับบ้านมาเล่นอย่างเดียวเลยทำแล้วครับแม่ พี่บัวหิมะช่วยผม <laughs> อุ๊ยตายแล้วแล้วข้าวแพนหิวยังเนี่ย นี่ไงปล่อยเค้กกันมาทั่วหน้า บ้านขนาด 64 คูณ 64อะถ้าเรามี teleport อะมันดีมากเลยนะคุณไปโรงเรียนได้แล้วลูกหนูกำลังจะเป็นเด็กนักเรียนเกรด B แล้วเราว่าวันนี้ให้น้องเขาเรียนแบบปกติไปก็น่าจะขึ้นมาถึง B นะ เราไม่เคยไปบังคับน้องเขาแบบเรียนแบบ work hard อะไรเลย ส่วนบัวจันวันนี้เราจะให้เขาเปิดธุรกิจขนาดเล็กของเขา และหน้าที่ของบัวจันวันนี้เราอยากจะให้เขาได้ skill logic ไปถึง 10 ซึ่งไม่รู้ว่าจะไหวป่ะนะ เพราะว่ามันนานมากจาก 9 ไป 10อะและแน่นอนว่าต้อง work from home ซึ่งหน้าที่ในการ work from home คือจะต้องดื่มนมจากคาวแพลนหวังว่านมของพี่จุงยังไม่มีใครซื้อไปนะคะ เก็บเข้าปะเก๋าเราเลยจ้าสโหนทำไมสโหนเศร้าจังอะลูก หนูต้องการอะไรบ้างร้องไห้แล้วหนึ่งพ่อนั่งอยู่นี่ใช่ปะพ่อพาลูกมานอนก่อน มีคนจะมาลงทุนในธุรกิจเราค่ะ ซึ่งเราจะปฏิเสธไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเงินเยอะมากแล้ว แล้วเราก็อยากจะให้หนูบัวเนี่ยเป็นคนดีด้วย ไหนเลิกเล่นหมากรุกก่อนดิ teleport ไปดูแลกิจการเราลูกค้ามาตรึมเลย วาบวิงวุบวิบวุบมาแล้วจ้า จะมาเก็บผลผลิตไม่ใช่อะไร เติมสต็อกด้วย dragon fruit หน่อย อุ้ยเหมือนแจมจะขายดีเลย ขายออกไปตั้งหนึ่งอัน อ้าวพี่จุง คนที่เขาจะมานั่งตรงเนี้ยเขาต้องใส่ชุดว่ายน้ำไม่ใช่เหรอ อย่าบอกนะว่าเนี่ยคือชุดว่ายน้ำของพี่จุงอะไหนขอดู outfit หน่อยดิ นี่คือชุดหน้าหนาว ชุดกันหนาว เอ้าเขาก็ใส่ชุดกันหนาวกันได้นี่ แล้วก่อนหน้านี้ที่เขาใส่ชุดว่ายน้ำแล้วมาตุยเย่กันตรงนี้คืออะไร อันนี้ฉันเลือกให้บัวจันมานั่งเล่นกับพี่จุงด้วย แกจะใส่ชุดว่ายน้ำทำไมบัวเปลี่ยนชุดก่อนลูก นั่นแหละเปลี่ยนชุดแล้วนั่งเล่นกันนะ เราจะได้หายห่วงไปเปาะนึงว่าจะไม่หนาวตุยอะโอ้โหข่าวแพนหิวอีกแล้วอะบัวเลิกก่อน บัวเลิกทำทุกอย่างแล้ว warp มานี่มาเลี้ยงลูกไม่พอยังจะต้องมาเลี้ยงต้นวัวอีกนะคะเอ้ยยังไม่ได้ดื่มนมจากต้นวัวเลยอะบัวดื่มเข้าไปก่อนเลยนั่นแหละจะได้ 720 นะคะ จากการทำหน้าที่การงานที่บ้าน น้องคูณสร้างตุ๊กตาหิมะโคตรจะน่ารักเลยเว้ยทุกคน อยากให้บัวกับลูกมาสร้างด้วยกันได้ปะ Build Snow Pal with น้องคูณมาช่วยแม่สร้างหน่อยเร็ว มาลูกมาดูสิว่าตัวนี้เราจะสร้างออกมาได้เป็นตัวอะไร โอ้โห น่ารักมากมีเน็กทงเน็กไทด้วย ตอนนี้บัวจันโฟกัสมากๆเลยใช่ปะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ให้เขาวิ่งมาหลังบ้าน บ้านค่อนข้างจะใหญ่นะคะ ไม่ต้องวิ่งก็ได้นะคะ เรา teleport ได้ก็ให้ teleport มา เพราะการที่เราจะได้ outdoorsy lifestyle กลับคืนมา ก็คือบัวจันจะต้องมาใช้เวลาทำ skill ต่างๆ ด้านนอกบ้านให้มันเยอะยิ่งขึ้น เข้ามาในโหมดสร้างนะ เราอยากจะซื้อจักรยานไว้สัก 2 อันค่ะ เอาไว้ตรงนี้ให้ลูกๆของเรา เดี๋ยวจะให้ไปปั่นจักรยานเล่นนะลูก ตอนนี้หนูทำการบ้านก่อนครับนั่งเล่น chess อยู่ดีๆ มีซิมจากทางบ้านเดินมาคุยด้วยค่ะ คุณซัมเมอร์ซีซั่นยังไม่เคยรู้จักกันเลยเหรอ Friendly Introduction ไปเลยบัว เหมือนว่าเขาจะมาจีบบัวนะ ฉันลูกสองแล้ว ฉันไม่สนใจเรื่องความรักแล้ว ฉันเรื่องครอบครัวอย่างเดียวจ้ะ แต่ถ้าเธออยากมีความรักแล้วก็ ฉันสามารถถามเธอได้นะ เออลองคุยเกี่ยวกับคนอื่น พริก10เม็ดเขาจะไปเป็นคู่กับใครหรือยัง ฉันก็ไม่รู้ ชานมเย็นเป็นยังไงล่ะ เธอรู้สึกยังไงกับชานมเย็นบ้างนะ อุ้ยเขาบอกว่าอยากจะไปรู้จักชานมเย็นเหมือนกัน แล้วเขาวิ่งไปรู้จักกันเลยปะเนี่ย เดี๋ยวตามไปดู นี่วิ่งมาซื้อของ <laughs> ฉันนึกว่าจะมาคุยกันปะโถเอ้ยมาซื้อของเสย4 ทุ่มปิดร้านดีกว่าค่ะโอ้โหได้เงินอีก 18,000พี่จุงมาแชทตู้ปลาเหรอ อุ้ยไม่เคยเอาปลาใส่ลงไปเลยอะมีตู้ปลา <laughs> ซื้อปลาก่อน ซื้อแบบ fully stock ไปเลยเออ มันจะได้มีปลามาว่ายอะไรแบบนี้แมว แมวเป็นอะไรลูกอยู่ไหนวะเนี่ยตัวอยู่บนตู้เย็นใครเอ่ยตื่นตอนดึก เด็กน้อยตื่นตอนดึกทำไมเอ่ย ผมสโหนเองค่ะพี่บี โหคุณผู้ชมเอาจริงปะเลือกไม่ถูกเลยเว้ยว่ารุ่นต่อไปอ่ะเราจะเล่นกับน้องคูณหรือน้องสโหนดี เพราะว่าทั้งสองคนดูเข้าบทบาทมากอะทั้งที่เขาแบบไปเล่นแมวกันเองไปเล่นในสวนหลังบ้านนู่นนี่นั่นน่ะเดี๋ยวรอน้องสโหนโตเป็นวัยชายก่อนนะใน episode หน้าแล้วว่าน่าจะเห็นอะไรได้ชัดมากยิ่งขึ้น หรือคุณผู้ชมอยากจะให้เด็กคนไหนเป็น the heir หรือว่าเป็นผู้นำในรุ่นที่ 2 รุ่นต่อไปก็พิมพ์คอมเมนต์บอกMHEEMEEได้เลยนะคะ เช้าวันนี้อุ๊ยเดี๋ยวก่อนบัวจันอ้วกเหรอ อ้วกได้ไงก่อนนะเพราะว่าเราใช้การ warp ค่ะทุกคนการ warp ไป warp มา จะทำให้รู้สึกผะอืดผะอมแล้วก็โอ๊กแตกได้ แต่ประเด็นคือเจ้า cowplant ตัวนี้มันกินใครเข้าไป และฉันจะดูทันไหม ฉันก็ไม่รู้ให้อาหาร cowplant ตัวอื่นก่อนเลย และคนที่มาให้ cowplant ทานไปได้แก่ Black Peppers ซึ่งเป็นผี8โมงเช้าวันศุกร์คุณไปโรงเรียนทำไมไม่ใส่เสื้อหนาวไปลูกข้างนอกมันหนาวนะคุณ วันนี้เราจะให้น้องคุณเนี่ย study hard เลยนะคะ เป็นวันแรกที่จะตั้งใจเรียนเอาเกรด A มาให้ได้นะลูก บัวจันทร์วันนี้ทำงานที่บ้านเลยจ้ะ เพราะว่าเราต้องการให้บัวเนี่ยนะ มาฝึก skill logic ค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเขา warp ไป warp มาแล้วจะทำให้ปวดหัว ไม่เป็นไร เรามีการ teleport here จาก skill wellness นั่นเองหรือว่าการนั่งสมาธิเยอะๆเนาะคุณกลับบ้านมาแล้วแบบหัวเสียสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเราให้เขาตั้งใจเรียน หูแต่ performance ดีขึ้นแบบเยอะมากเลยนะ นี่เรียกจิงเจอร์มาเลยกำลังจะให้คุณไปกอดกับจิงเจอร์ค่ะ บัวจันเลเวลเต็มแล้วใน logic skill ในที่สุดเราก็จะได้เลื่อนขั้นไปขั้นสูงสุดแล้ว เอาฉันลืมทำ work from home บัวมาใช้คอมพิวเตอร์เลย คือคอมพิวเตอร์บ้านเนี้ยไม่สำคัญเลยเพราะว่ากิจกรรมเยอะมาก บัวต้องมาเขียน scientific paper นะคะ นานๆได้มาตีพิมพ์อะไรบางอย่างก็อย่าคิดเยอะ ไม่เป็นไรอย่าคิดเยอะมาพิมพ์เข้าไป เราเข้ามาดูใน Soul's Journey ของบัวจันเนี่ย เขาจะทำได้เต็มเปี่ยมแล้วนะในระดับ Dream Fulfill ความต้องการของเขานะคะ คือเขาอยากจะไป visit the bay ที่ซานซิโคยาค่ะ กำลังจะให้พี่จุงวิ่งมา ฉันก็หาว่าพี่จุงไปไหน พี่จุงแกโดนวัวกินอีกแล้ว <laughs> แกจะอยู่ครบไหมวะเนี่ย แกจะได้แก่ตุยดีๆไหมหรือแกจะตุยเพราะ cowplant เนี่ย คือถ้าคุณผู้ชมได้ดู Not So Berry Legacy Challenge ที่หมีมีเล่นไปอะคือแบบคู่ครองของรุ่นแรกก็อย่างเงี้ย วิ่งเข้าปาก cowplant แล้วคือไม่รู้ว่าไปให้กินมากี่รอบแล้ว แล้วรอบนั้นก็คือตุยเย่ไปเลย พี่จุงได้โปรด อย่าทำแบบนี้มันเสียวสันหลังว่า ขอบคุณทุกคนที่นำโค้ดหมีมิไปใช้ในการซื้อเกมต่างๆ ผ่านทาง EA App และขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจาก EA ด้วยค่ะ อุ้ยทุกคนเราไม่ได้ดูแลบัวจันกับพี่จุงเลยอะมัวแต่เลี้ยงลูก ค่าความรักของเราสองคนก็เลยลดหัวพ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 ัวแบบนี้เลย ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ในเกมแล้วเนาะอยากจะพาทุกคนไปที่ Celebration Center นะคะ หรือว่า Rec Center เพราะว่ามันจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำเยอะแยะเลยพาจิงเจอร์ไปด้วย และน้องสโหนยังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้บัวจันเนี่ยเขามาฝึก skill gourmet cooking ที่นี่ละกัน รับรองทำได้เยอะเลย เพราะว่าไม่มี lot challenge lot อะไรแล้วว่า Simple Living ให้บัวจันมาทำผัดไทย
รอแม่ไม่ไหวแล้วมันหิวรอแม่ไม่ไหวแล้วใครปิ้งอะไรตรงนี้ ผมจะมากินแล้ว
น้องรอไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ แม่งทำไม่เสร็จเลย ส่วนพี่จุงก็คือไปตัดต้นบอนไซแล้วจ้ะ อยากให้พี่จุงช่วยขึ้นไปดูลูกหน่อยได้ไหมอะน้องคุณเขากำลังมาพูดที่ไมโครโฟนอยู่อะอุ้ยมีคนให้ทิปน้องคุณด้วย นั่นแหละพ่อช่วยมาดูหน่อยนะคืออยากจะรู้ว่า formative moments ของน้องคุณเนี่ยเขานับแล้วนะคะ ทีนี้เขาอยากจะเล่าเรื่องดีๆหน่อยค่ะ เขาบอกว่าต้องให้ไปเล่าเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นในหัวข้อ friendly หรือว่า funny เริ่มจากคนใกล้ตัวก็คือพ่อของเราเนี่ยแหละไปเล่าเรื่องตลกนะลูกอ่ะพี่ชายคนหล่อเดินมาพอดีเลย ก็ให้น้องคุณเนี่ยช่วยเล่าเรื่องตลกตลกสักหน่อยอ้าวพี่สาวยายนางฟ้าตัวลายก็มาเหรอคุณ คุณทำความรู้จักพี่สาวไว้เลยลูก เย่ ทำเสร็จไปแล้วค่ะ formative moments เอ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เสร็จ 2 อันเลยเหรอ ต่อไปเราจะเลือก think of others ให้น้องคูณ คุณจะต้องทำสิ่งที่ดีๆนะคะ ทั้งหมด 6 อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารสัตว์ การเลี้ยงสัตว์ การให้ความรักสัตว์ หรือว่าการทำ volunteer ก็ได้เช่นกัน สโหนเป็นไงบ้างลูก สโหนไปคุยกับป้าที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ สโหนยังหิวอยู่ค่ะ นี่ผัดไทยของแม่ผมทำไว้ แม่ทำอาหารอร่อยนั่นแหละสโหนหยิบไปกินลูกเอาไปกินที่ไหนอะเอามานั่งกินตรงป้ากับม้าเหรออะเข้าไปนั่งกินนะ ส่วนบัวจันกับพี่จุงเขาจะทำอะไรกันคะเนี่ย นั่งเมากันเฝ้าลูกอย่างเงี้ยเหรอ เอาไอ้หนู ไอ้เจ้าหนูคูณบอกให้ทำในเรื่องดีๆ ไม่ใช่เหรอลูกไม่ใช่มาทำพื้นเลอะแบบนี้ มานี่ลูกมา หนูอยากจะต่อจิ๊กซอว์หน่อยไหมเราสามารถเลือกแบบ puzzle ก็ได้นะคะทำแบบ100 ชิ้นแล้วทำเป็นรูปสัตว์ดีกว่าค่ะอาคุณนั่งต่อไปนะ วันนี้เที่ยวให้เต็มที่เลยนะครับผม ต่อไปเอาให้เสร็จนะ เราจะได้เอากลับบ้านไปติดผนังได้ด้วยลูก ส่วนบัวจันกำลังทำอะไรอยู่ วิ่งอยู่ วิ่งอยู่กับจุง <laughs> supportive ในชีวิต หน้าฟาดไปอีกทีนึง น้องเป็นคนซุ่มซ่ามนะคะแหมน้องเขาไม่ได้คิดถึงแฮมเบอร์เกอร์และหน้าฟาดหรอกนะโอ้โห คุณป้าคุณลุงมาช่วยคุณต่อจิ๊กซอว์เต็มเลยอะอุ้ยบรรยากาศมันน่ารักเนาะมันเหมือนมันมีชีวิตชีวาไปหมดเลยอะทุกคน และพ่อกับแม่ก็คือรักลูกมาก ไม่เคยปล่อยให้ลูกหายไปว้ายจิงเจอร์จิงเจอร์เป็นอะไรลูก จินเจอร์บอกว่ายังอยากมีความรักอยู่ <laughs> ขอโทษจินเจอร์ ลืม โทรชวนแมวได้ปะเนี่ยซิกกี้เรารู้จักกับซิกกี้อยู่แล้วอะแม่โทรชวนซิกกี้ซิกกี้มาที่นี่หน่อยเร็วจิงเจอร์อยากมีหลัวเร็วลูกมาซิกกี้กำลังมาแมวมีโทรศัพท์ด้วยว่ะเอาเรื่องจินเจอร์แม่ก็รู้ว่าหนูอยากจะมีน้องๆใช่ไหมหนูก็ต้องยอมนะลูกยอมให้ผู้ชายเขาได้มาแบบเอาจมูกชนกันหน่อยอะหนูจะได้ท้องไงลูกจิงเจอร์พร้อมมากซิกกี้พร้อมหรือยังซิกกี้อย่าปฏิเสธน้องเลยนะน้องเขาอยากมีลูกจริงๆอะซิกกี้ อุ้ยทุกคนเขาเหมือนเขาเข้ากันไม่ได้อ่ะเขาไม่ชอบกันน่ะคูณต่อรูปมาเสร็จแล้วใช่ไหมลูกเราจะเอา puzzle ตัวเนี้ยใส่ frame ไว้นะคะอาคูณใส่ frame ให้ puzzle ครับผมใส่เสร็จแล้วน่าจะไปอยู่ในกระเป๋าของน้องคูณเลยนี่ไงขายได้102ด้วยนะ 5:30แล้วค่ะเย็นแล้วเนอะพาทุกคนกลับบ้านกันนะ บัวจันอุ้มลูกหน่อยไม่ใช่ลูกติดตัวไปแบบนี้นะเอ๊ะเดี๋ยวนะหนูทำไมต้นวัวมันมีนม2อันเลยอะคะอาบัวจันไหนรูดออกมาดูซิไปกินใครมาอีกเนี่ยฮะแก้วนี้จะเป็นของคุณวินเดอร์ค่ะไม่กินพี่จูงก็กินผีอย่าลืมดูแลสวนด้วยนะบัวจันสวนเราแบบมันมาคือมามากเลยอะไม่ว่าจะข้างนอกข้างในอะตัดภาพมาดูพ่อกำลังชวนลูกคุยอะไรกันอยู่ในห้องน้ำกันเนี่ยสอนลูกขัดห้องน้ำหรือเปล่าล่าสุดมาอัดแอร์อะไรกันแออัด <laughs> มาแออัดอะไรกันอยู่ในนี้เฮ้อคุณเขารู้สึกยังไงกับแม่เขาอะมองว่าแม่เจ๋งมากเลยอะที่โตมาได้แบบนี้โอ้โห มีแม่เป็นไอดอลล่ะแม่คะแม่อย่าเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแบบนี้ค่ะใจไม่ดีเลยนะคะ อุ๊ยบัวจันไม่สบายค่ะทุกคนเป็นโรคที่เป็น simoleon something นะเราจะกดที่ตัวน้องบัวเองแล้วก็ให้น้องบัวเนี่ยไปหาพี่เพเลยค่ะเข้าไปให้พี่เพรักษานะเสียเงิน 1,500 แต่ก็คุ้มนะคะกลับมาแล้วหายโรคพร้อมยากล่อมประสาทและง่วงมากหิวก็หิวแต่ว่าใจทุกคนได้ไปนอนกันก่อนเลยในคืนนี้โอ้ยเหมือนน้องคูณจะบ้าค่ะน้องคูณไม่สามารถทานอาหารบนโต๊ะได้อะงั้นคุณอาจจะอดทนนิดนึงนะลูกไปฉี่แล้วไปนอนเราจะได้ Ultra Speed เข้าสู่วันอาทิตย์กัน Formative Moments Good Student ที่คูณเขาทำได้เนี่ยจะมีผลให้เรียนสายอาชีพของคุณครูเนี่ยได้ไวกว่าคนอื่นด้วยนะคะซึ่งอันเนี้ยมากับภาคเสริม Discover University ด้วยและในช่วงมหาลัยจะทำการบ้านแบบเร็วปรีดปราดเลยพิเศษไปกว่านั้นคือเวลารู้สึก inspire จะอยู่ในโหมดนั้นนานขึ้นอุ้ยเป็นอะไรที่ดีมากส่วนหัวข้อ Center of Attention นะคะเขาจะเป็นแบบดาวเด่นตั้งแต่ยังเล็กอะไรอย่างเงี้ยจะมีผลให้เลื่อนขั้นในอาชีพ Entertainer ได้ไวกว่าคนอื่นค่ะต้นวัวเราหิวอีกแล้วดีนะตื่นทันน่ะให้บัวจันเขามาให้อาหารก่อนถ้าวันจันทร์ไปทำงานน่ะเรามั่นใจมากว่าบัวจันจะได้เลื่อนขั้นและจะได้ติ๊กถูกข้อนั้นไปเลยส่วน skill gardening เนี่ยเราก็ทำเต็ม10ไปแล้วแต่ skill wellness ยังไม่ถึง10เลยค่ะและอีก skill ที่สำคัญก็คือ skill fishing คือแบบ 93% แล้วอะแล้วมันเข้ามาสู่หน้าหนาวอะอีก 7% มันเลยแบบหาที่ตกปลาไม่ได้นอกจากจะพาเขาไปที่แบบเขตร้อนไม่ว่าจะเป็นซูลานี่หรือว่าจะเป็น Oasis Spring นะคะก็เดี๋ยวอนาคตมาทำไปให้น้องกันและที่สำคัญคือ Outdoorsy Lifestyle ค่ะมันกำลัง in progress อยู่กำลังจะได้มาแล้วนะคือต้องพาบัวจันใช้ชีวิตนอกบ้านให้มากยิ่งขึ้นน่ะไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าเขียนรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามีตกปลานะจะสบายมากเว้ยทุกคนแต่ตกไม่ได้เพราะว่าน้ำมันเป็นน้ำแข็งใช่ไหมอุ๊ยแป๊บนึงต้องสานความสัมพันธ์เรื่องความรักกับพี่จุงด้วยคือลูกเราก็เริ่มโตแล้วอะค่าความรักของเรามันก็ต้องกลับมาหวานแหววเหมือนเดิมได้แล้วผู้ชายอะไรมันจะ support คนคนหนึ่งได้ขนาดนี้ใช่ไหมคะจุบกันเข้าไปหวานแหววกันเข้าไปค่ะและสองคนเนี้ยจูนติดกันง่ายมากให้จีบกันแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาจีบกันเองหนูตื่นมาอี้เหรอลูกอ่ะรีบๆอี้นะหนูหิวคูณก็ฟันหลุดอาหารเน่าอย่าบอกนะว่าไม่มีอาหารอะไรในตู้แล้วไม่นะบัวจันเลิกจีบกับพี่จุงก่อนบัวจันบินมาในบ้านเลยไม่ต้องเครียดมันต้องบินจริงๆเว้ยบัวเดี๋ยวนะทำไมเราทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่ามันจะต้องมีพวก prep veggie หรือว่าจะเป็น prep meat ค่ะต้องมีการเตรียมอาหารด้วยแล้วลูกเราจะหิวขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวหมี่มีช่วยเก็บห้องครัวนะบัวเตรียมผักไปก่อนหมี่มีฉันไม่รอเธอหรอกนะลูกฉันหิว <laughs> แม่งเอ้ยสั่งอะไรไม่เคยทำเลยนี่ไงลูกนี่ไงแม่เขาทำมาให้หนูแล้วลูกมักกะโรนีกับชีสอะเอ้าแล้วหนูกระเถิบตัวเองลงมาได้ไงแล้วมักกะโรนีกับชีสหายไปไหนก่อนมันเป็นไปได้ยังไงผีหลอกหรือไงเอาแล้วจานเมื่อกี้ที่ทำมาหายไปไหนอะมันอยู่ในกระเป๋าใครปะวันเนี้ยอยู่ในกระเป๋าบัวป้าบัวเป็นคนถืออะไม่มีหายไปไหน เอาคืนมาลูกฉันหิวบัว วางให้ลูกดิโอ้ยอาหารติดมืออีก มัน bug ไปไหนคะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาเป็น peanut butter jelly ให้ลูกอาจจะไม่ติดมืออันนี้อะลูกอะโอ้ย <laughs> ติดมืออ่ะไม่เป็นไรหมี่มีวางให้ลูกและสโหนหนูกินได้ไหมลูกเออหนูกินตักกินนานแหละอ่ะไม่เป็นไรบัวจันจานติดมือไป <laughs> โอ้ยจะหัวจะปวดวางก่อน <laughs> ขอไปซ่อมเกม Clear File Cache อะไรนิดหน่อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันกับ episode หน้ากับ Sims in Bloom ใครที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้เคยเจอ bug อะไรพวกนี้ไหมคะ พิมพ์บอกกันทีใต้คอมเมนต์เลยค่ะ